ผมเมโทร ไกรศิระภพ บ็อกซิ่งยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาหนึ่งเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ ซ้อมอยู่ตลอด ตั้งแต่ชกเสร็จก็พักห้าวันแล้วกลับมาซ้อมต่อ
จะเข้าซ้อมเลยนะค่ายเราก็อยู่ที่จังหวัด
พิษณุโลกครับ
อยู่ที่นั่นเลยเนาะ
ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
มีพี่ๆที่ยิมนะครับ แล้วก็พวกฝรั่งตัวใหญ่ๆช่วยกันปล้ำช่วยกันซ้อม
พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโล
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเต้ยเคยเจอกันยัง
ใช่ ยังครับ
ยังไม่เคยด้วยเป็นไฟต์แรกเลย
ใช่
ได้ศึกษาที่มันต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
เป็นมวยที่เขาหนักครับ แล้วก็เก๋าอยู่
อืมและอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็แก้เกมกันมาก็สู้ครับ ไม่หนีพี่เขา สู้เต็มที่
ก็คือชนกันเลยเนาะ
ใช่
อย่างไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่ครับ
ที่รังสิตเนี่ยนะวันนั้นเราเจอกับ
ครับ วังไทย
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสี่
ชนะน็อกมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดวันนี้ก็ต่อยร้อย
ร้อยสิบ
อ๋อสิบแปดเวทเดิม
ครับ
อย่างถ้าเช้านี้เข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่น้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินนิดหน่อยพี่ เพราะว่ามันชกดึกครับ
อ๋อก็คือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อนิดนึงคือสบายๆเนาะ
ครับ ใช่
ร่างกายตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์แข็งแรงบาดเจ็บไม่มีคือเรียกว่าเย็นนี้พร้อมได้เลย
ใช่ครับ
อ่าเราต่อยมามารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็ประมาณร้อยกว่าไฟต์ได้
ร้อยกว่าไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
พิษณุโลก
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เอ่อ ฝากแฟนมวยพิษณุโลกช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมกับทีมงานด้วยครับ จะทำให้เต็มที่
ครับขอบคุณมากน้องชายครับ